หนึ่งบางปูวิวาห์ฟ้าแล่บหนุ่มในเครื่องแบบ ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงตลกหญิงจากก่อนบ่ายคลายเครียด และแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังหนึ่งบางปู ซึ่งล่าสุดนั้นหลังจากที่เธอเคยมีกรณีหย่าร้างกับสามีคนเดิม หลังจากที่แต่งงานได้เพียง ยี่สิบ กว่าวัน ก็แยกทางกับสามีทันที ซึ่งเธอบอกว่าครั้งนั้นไม่อยากอดทนกับสิ่งที่มาเจอ และระยะหลังๆก็มักจะลงรูปคู่กับหนุ่มหล่อวัยละอ่อนอยู่เป็นประจำ ซึ่งดูจากทรงผมและการแต่งตัวแล้วคาดว่าน่าจะรับราชการอะไรสักอย่าง โดยปัจจุบันเจ้าตัวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถือว่าห่างจากสาวหนึ่งไม่เยอะเท่าไหร่นัก แต่ที่เซอร์ไพรส์ชาวโซเชียลล่าสุด เมื่อผ่านมาทางด้านสาวหนึ่ง ได้ลงรูปเข้าพิธีวิวาห์กับชายหนุ่มคนนี้แบบเรียบง่ายที่บ้านของเธอ โดยมีญาติสนิทร่วมเป็นสักขีพยาน และก่อนแต่งงานกับสามีคนนี้ เธอได้โพสต์ภาพเป็นภาพ background ที่อยู่ด้านหลัง คือรูปคู่ของเธอและฝ่ายชายนั่นเอง โดยคาดว่าหนุ่มคนนี้คงเข้ามาเยียวยาจิตใจของสาวหนึ่งได้เป็นอย่างดี ถึงขั้นหายขาดไม่ต้องรักษาอีกต่อไป